ปลาแดกเอ้ย เบิ่ง <laughs> ว่ากูได้รองพื้นใหม่แท้เลย
ลอยให้ลอยลอยลอย
อย่าตดเด้อ
ลอยลอย
ลูกยายไล่นั่น
ไม่ได้แต่งหน้านานแล้วเนี่ย
เออ
ประมาณสี่ห้าวัน
ลูกยายไล่เออ
อารมณ์รู้ว่าประกวนพี่โตโกให้ฉันเป็นรอย
ลืมอีหยังบ่เอา ฮะ
เริ่มต้นจากอะไรคืน
โอ้ยมัน
ลืมอีหยังบ่เอา ไปซื้อของมื้อนั้นแหม แม่เห็นอยู่ฝาประตูรถ
อืม ลืมคอแขน
แม่นบ่กว่าแขนหื้อสวย
ใส่คอแขน
สิเอาไปให้นางรำอย่างดีบ่เก็บของลงจากรถ เอ
ของลาลาใส่เอง
อพอแต่ฮอดอันอันนี้แล้วๆเอ้า ของอีน้อยๆว่ะ
ครับพ่อ วันนี้แล้ว
กินบ่ เขาบ่กินก็ว่างไว้พอกิน
เอาพอคือเป็นไห้แท้พอคือโหด
<laughs> ถามซื่อๆเด้ ถามซื่อๆ
เอาซื้อเลย
<laughs>
กินอยู่
เออ
ทำไมพ่อคนนี้ถึงใจร้ายจัง
เออ
ว่าอยากว่าอยากกินยาอ้วน
ฮะ
ยาอ้วน
บ่ส่ำนี้บ่อ้วนเลย
ย่านไผอ้วน
ยาลูกอ้วน
อืม
ไปไปไปเข้า การทำเข้า
อุ๊ยกับถ้ำ
กลับทำก่อนได้
รับทำแล้ว
กับถ้ำคือกำ
สัก
ถวายน้ำเพิ่นได้อ
หัว
เอาเขาไม่นั่งสบายบอก
นั่นนี่แม่
ไปแต่งตัวรำถวายเดี๋ยวนี้ อุ้ยน่ะ <laughs> เออมีไหว้พระพร้อมเด้หนู
นี่ไหวพระพร้อมเด็
ตอนนี้จังหวะสิเฮ็ดอิหยังก่อน
จักกว่า
เออ นี่สิเป็นร่างถวายที่แรง
ก็ลำถวายพระ กูได้ใจ
ก็ เราโทรบอกอีสาวเรามาอยู่แม่นบ่
นี่เองอีสามเดือนก็หนีหน่อย
ขาดเราอีกก็บ่ม่วนเด้อสูแต่ละคน
โอ้ยมีงานมือเดียวหนึ่งกับมาถอดอ๋อ
อีหลีเจ้าสิพากันไปหยังโอ้ยพุ่นเด้ มันสิได้แท้ของบ่มีหมู่ <laughs> อีหลี ห่ามึงเอ้ย บ่มันบ่ครบแก๊งโอ้ยเพชรโนนตุน
แม่อย่ารอบไถนาเกินนะ
ฮะ ติ
มันบ่มีบอลไถมันถ่วมเบิดแล้วนะเล่าน่ะนะ
<laughs> อีหลี
ขี่รถไปเบิ่งแล้ว
ติ มันบ่มีหม้องที่อันนี้แล้วเอ้ยเอื้องก็เซาออกแล้วฮะ
มันถ่วมเบิดเลยกะ แม่กะคือเนี่ยวานไม่เบิดเลยกะ
ฮะ
แล้วไทยนอกขนาดเราใส่ฟิลเตอร์หนาแล้วก็ยังแหลนอ่ะ ไปแดนเบิดไอ้ข่อย
ใครแน่แต่อุ๋งอิ๋งว่าอั่นโอ้ยซื้อมาเฮ็ดหยังโทรศัพท์แพงๆคือบ่ใส่อันอิหยังก็ฟิลเตอร์ดีๆแหน่ปะน่ะ บ่ที่ใดแท้เฮ็ดบ่เป็นห่ามึงเอ้ย
เอาติ
อือ
อย่าไปโทษโทรศัพท์
อืม พอแต่เห็นลูกเฮ็ดแล้วอั่นไปเฮ็ดนำเขาอุ๊ยมันก็มันก็มีอยู่ตัวล่ะก็มันกูคือบ่เฮ็ดว่าบ่น่ะว่าเจ้าของอั่นโง่ก็บ่ว่า มึงบ่มีเวียกมึงก็ไปแต่งหน้าให้แหน่
อยากแต่งหน้าเจ้าของอยู่
บ่คือกูกลัว
แม่หวานแม่หวานมาแต่งหน้าให้แม่แก้มหน่อยเรียกแม่หวานไม่ช่างใหญ่ช่างประจำวง
อย่าอันเจวานเริ่มถามหาอย่ามาสั่ง
โอ้ โอ้ยอย่าว่าพอเว้ยกูกลัวบ่
น้ำปานาเหรอเด้
ไอ้แล้วมันแต่งหน้ากูกับซ้ำแต่งหน้าศพเท่านั้นแหละ
เป็นหยังดอกกูแต่งเอาเองก็ได้
ยังหน่อยหนึ่งกับตาสมตาหวานใช่กูเหรอเด้ไม่หวาน
เนาะกลัวว่าแม่น
ตาหวาน
ตาหวานแล้วตอนนี้กูว่า
เอาก่อน
มาเหมือนคือจะมาเป็นแต่พอหนาเถอะนะ
ไป
เมื่อไรบอก
ไม่ใช่ผ่าน
อุ้ยมันเป็นตาโดนแล้ว
ท่านบ่เมา
ที่เดียวคนมามันพอมือ
เออ
ท่านบ่เมา
<laughs>
เรือเลย
หาลังมือมานี่สิมาเข้าสิงหมู่ บ่มีหยังมัน
มาเนี่ย ไม่ใช่บูหรือเปล่า
เราไปที่นี่กะ
เที่ยวไปเที่ยวใช่ไหม
เออ
นี่เบิกเงินล่วงหน้าเบิกทุกบาททุกสตางค์แล้วก็เลยต้องมาเฮ็ด
ที่
แม่
งาน
สามหมื่นเนี่ยนะ
เออมาไกลจากตัวเมือง
เออ ตั้งแต่อันหมอน้ำคุณเขายกเลิกเบิด
จะตูเมืองเหรอนี่
คอยชีวิตหนีแล้วบอจะว่า
เออ
คอยว่าปีหน้าคอยว่าคนสิออกเขา
เอาติ
ในเมือง
ไม่ได้ออกหรอกมันเป็นหนีแล้ว
แต่มันนั่น
แล้วบ่ให้
ออกมาในซอยในอย่างออกมา
<laughs> มันเป็นการอ่าเขาเอิ้นอิหยังก่อนมันเป็นแผน
ถ้าเราให้แล้วออกเราบ่ให้ออกดอก
ที่แรกคอยก็ว่าคอยเบาเรียนนั่น
ที่
เราเอาเงินให้แล้ว
ละแม่ ที่แรกคอยก็ว่าคอยเบาเรียนนั่นละ
เออ โอ้
มันเป็นน้ำปากเลย
<laughs> ได้บ่บัดนี้นี่
เราบ่ให้ออกแล้วล่ะมึงตีหนีเรา
อีหลี
มันแล้ว
อือ จังบ่บัดนี้
โอเคโอเคโอเคเลย
ให้เบิกน้ำในเด้อบอสซั่น ยังในปีหน้าก็อยู่อยู่ดอกบุยบุญเด้อ
มันจะได้เบิกบ่ล่ะ
เออสิเด้อ <laughs> ว่าดีเด้อ
แล้วก็เสียมันจะได้เปิดเงินไปแล้วเนาะ
เออเออ
อยู่จังไดเนาะปีนี้แล้ว
นั่นนั่น ไปเอาพัดลมสีชมพูไอไอแหลมลงมานั่นนั่นนั่น
มันไม่มา
เออ
เอามื้อนี้บักแหลมบ่มาบ่
เดี๋ยว
ลืมเอาพัดลมมาแต่บ้าน
บอ
ไก่ก็เลยบ่มาติละเนาะเขา
อาทิตย์บ่มีฝาครอบบ่มีฝาครอบเด้อของมัน
แม่นหยังอีก
เออนั่นแหละ นั่นละนั่นละ
แม่ เพลงหยังนี่สัว
แม่ แม่วางพัดลมบักแหลม
บ่ได้บ่บ่ติดดอกมั้ง
โอ้ยอยากได้สิเศร้าเปิด
สองเพลงเขาว่าสองเพลง
ฮะ
อยากไล่บักคัก
สองเพลง
แมนครับ
เนี่ย
แมนครับ
ที่เขาเจะเฮ็ดอีหยังลำถวายบ่
จักโอ้โหคือกันครับ
<laughs> นี่มันลืมบึบบับ
อยากไล่แล้ว
ในได้ยินแต่ว่าสองเพลงครับว่าซั่น
เออ
บอกก็จะเศร้ากลางขั้นเด้ บอกก็จะเศร้ากลางขั้นเด้มันยางเอาไปเบิ่ง
เอาสิเอาไปหยังคือเศร้า
มันบอกพอเนี่ย
เขาจะว่านั่นเฮ็ดนั่นนั่นเด้เขาจะว่าประกาศนั่นเด้
ฮะ
เขาเจ้าเขาเจ้าเปิดงานตอนนี้เขาเศร้าเขาเจ้าเปิดงาน
ก็บ่ได้ยินเสียงเบา
ไม่ได้แต่งหน้าโดนก็เป็นกดดันเลยวะ ไม่ได้แต่งหน้าโดนก็เป็นกดดันกดดันแต่ว่า
โอ้ยคิว แต่งหน้าไปล่ำถวายค่ะพี่น้องโอ้ย โอ้ยคือห่อนแต่ว่าคือหนาพัดลมก็ห่อนเนี่ยเอา กลัวบ่เลีย ห่อนเนี่ย คนน่ะ บ่ติดดอกมันเนาะเพราะว่ามันดังบุบๆแหม
สวัสดีครับพี่น้อง
เห็นไปบ่เห็นปะ
หลังจากที่เฮาหยุดไป ข้าวสวัสดีครับสวัสดีแม่
เราก็จะพกพากันเลยด้วย
ครับ ข้าวโอ้ยกินท่านกินแล้วครับกำลังแต่งหน้า พอดีเพิ่นว่าจะแจ้งมาว่าหันว่า มีล่ำถวาย เลยต้องเฝ้าเลยบัด
โอ้ย นี่ก็สิเบิด ว้าว
บ่ได้แต่งหน้ามาหกมือกดดันกดดัน วันนี้เทิงงานมาเล่นกินข้าวพักจักมือนะ ครับ ชื่อบอกพี่นา
โอ้ยนั่นกินมาอีกแล้ว
อ๋อ
กินลานมันมาอีกแล้ว
โอ้ยเขาว่าเป็นผู้ใดลืมอ่าน
อยู่บ้านไหนวะ จ้า
ลืมอ่านลืมอ่านนามสกุลพี่ โทษทีเรียน
ก็ยังมันลอยมาน้ำลมนี่ล่ะ
โอ้ยเนาะไม่ร้อยวันพันปีจะไม่เคยเข้ามาดูในไลฟ์สด
เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ